แห่นาควัดหนามแดง วันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขบวนแห่ที่สอง
จะหอกหอกผ่าน วันมาว่าจะมาแต่วัน ด้วยคุยกันรูนกระเพงเข้าครัว ดูใจมือกระทองแฟนน้อง ผิดเรื่องเรียงไม่อาจโทโต หรือว่าวิเศษวิมามัว มาแซงแรงตัวมาอยู่ในหัวเป็นทาง
เราก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับกฎข้อบังคับของทางวัดนะครับ
เอ้ามาเดินเนี่ย
โอ้ยอ่ะโบลักสีดำจัดให้นะครับผม เอาเพลงช้าๆอ๋อเอาเพลงช้าๆ
แม่นิดนึงแม่บอกว่าแม่หายใจไม่ทัน เมื่อเราเราวันนี้แม่เมื่อเราแม่โอเคว่าตอนนี้เราจะไปหาอยู่ใจว่าอะไรแต่ละคนกินน้ำอันนี้ก็ก่อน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 เรื่องไปในสิ่งที่มีความว่าตอนนี้ ความมาเช่นหน้าเรายังรู้แต่ปากกาหัวใจคู่ช้ำทุกคืน ความจากเราให้เรามารักความใจ แต่ทำไม ต้องรักเธอ ไม่ห่วงใครอาจจะได้น้ำขอส่งคืนไม่ยอมใจไม่ได้ น้องไม่ยอมรู้ไม่ยอมไม่ทัน
ไปครับช่วงนี้นะครับผมกับพวกเราทีมงานจอมยุทธ รถนะครับผม ช่วงนี้
คนดีดีน่าไกลมาจะรักษาชื่อคนอื่นในเมื่อไร
ไม่ทำ
ผู้ใครนะเจ้าใจสละบุรี
ใครไม่ทำปัจจัยสละ
ใครจะเต้น จะเป็นแดนเซอร์ใช่ไหม
หมวกเหล็กเขาใส่แสดงน้ำแสงเขาใส่สลองใส่ที่นายลองทำที่ทายหน่อยสิ อาจจะมี
อยากกินกาแฟไม่ใช่อยากกิน
รอ กับพี่ สระบุรี ไม่อะไรมาถึงสาม คนที่นั้นมีอะไรจะรำผู้ไรไม่ชอบคนใจละสระบุรี
โยกไปโยกไปนะ
บอก
โยกไป
แล้ว
สนุกสนาน
น้ำลงวิญญาณ
อารมณ์ถึงทางเราสุขสมน้ำสุขสนุกพิลม
อยู่กับพวกชาวพวกรักทุกคนประสาท
มาสุขใจไทยลงชิดชมอารมณ์สุข
เรา
แสดงว่าหัวหน้าวงเริ่มเมากาแฟนิดนึงแล้ว ล่าสุดขอร้องเพลง ลูกก็มีริมหอและลูกก็น้องก็ได้เป็นกำนัน ถ้าตามคุณมีงานก็คุณหมู่บ้านก็กำนันลือลาน อาทิตย์กับพานกับตำบลละคนบอกดี อ้าวโหให้ยังเต็มร้อนฉลองโชคหน่อยละบ้านเราโชคดีอ้าวโหกันให้นานฉลองหมู่บ้านละคนดี เปิดบ้านติดกันและชวนประมาณกันและจะเอาหรือไม่ ความมันหวั่นใจ จะเช่ารถไฟให้โหร้องทัน อ้าวโหให้กอดกันนะโหร้องเดี๋ยวไปวันชุดอีอ้าวโหกันให้แรงๆวันถึงวันแต่งก็ไม่ต้องโหอีกที โอ้ ย นอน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  ยาวไปยาวไป คุณแม่อย่างนี้นะคะคุณแม่อย่างนี้มีอารมณ์กันไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่จุใจนะครับยังเหลืออีกหนึ่งนาคนะครับ
โชคดีนะคะว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันของหมู่บ้านใช่ไหม จะเช่าไปบอกโหรักท่านเองอ้าวโห กันนะโหเราวันมันพรโชคดี อ้าวโหกันให้แรงๆวันนี้งานบวชอาเชิญกันโหอีกที โอ้ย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 
วันนี้จะบวชเลยนะ ก็พากันต่อ ลาไปหกตัว สามเดือน วันนี้ก็หาเพหา วันนี้ก็หาเพหา ก็พาเพื่อนเพื่อน
ก็ขอประชาสัมพันธ์
วัน
วันนี้ขอไปถึงน้องการได้นะด้วย เรื่องทำได้ยังไง จะต้องมาเป็นหุ่นมาแล้วก็จะต้องมาเป็นหุ่นมาแล้วก็สิบโมงมาโน้พุทธเทโนอาจะมอยาอายบอลนังพุทธาจะมอยาอายบอลนังพุทธา สีแบบสบายเป็นต้องมาโห คนที่เย็นน้องเห็นแล้วยังหัวเราะคนที่เย็นน้องเห็นแล้วยังหัวเราะเป็นของคนรวมรอ
ใช่ไหมจ๊ะ
ลืมติ๊บลืมให้ติ๊บ
ลืมให้ติ๊บ
ลืมให้ติ๊บนักร้องนักฟังได้ไหม เจ้าภาพจ๋าเจ้าภาพจ๋า จะต้องมาเป็นหุ่นมาแต่ละโม จะต้องมาเป็นหุ่นมาแต่ละโมสิบโมมาสองพุทธเทโนอาจะมายาอายนอนนำพุทธาจะมายาอายนอนนำพุทธาที่สติงสีขาวโอ้ตัวเล็กไปเลย อยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์ได้
ที่ใจเศร้าแม่หังนางได้ ลูก
หัวหน้า
ส่งแต่ใส่คนผมบ้านเสียเหลือเกินที่ทันเอาชี แม่เจ้า
คุณพ่อ
ลูก
มันยังไม่เสร็จเหรอคะ
ที่มาบนได้ไหน
กินไปก่อนนะ
ส่ง คงอยู่ด้วยอาการของสาว
คุณพ่อมาแล้ว
สนอง
และอีกหนึ่งตัว
สนา
ได้ยัง
ของไอ้แดงนา
เอาบอกใช่ได้ยัง
คนยาในตอนเนี่ย
คุณพ่อคุณพ่อเหลืออีกหนึ่งตัว
สิได้บายสี
หนึ่งตัวเลย
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเอามาดู ที่หลงรักเธอเข้าแล้วน้องไม่กอดอย่างนี้ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยืนครอง เธอเคยผ่านมือผู้ชายแค่สตรีมือสองสุขเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา
แห่นาครอบโบสถ์ครบ สามรอบแล้ว